ถ้าฉันจะถามแกมั่งล่ะไอ้ปากดำ ใช่ ความคิดที่แกจะย้ายข้างอ่ะ แกบอกว่ามีคนมาพูดให้อะไรบางอย่าง หรอ แสดงว่าคนอย่างแกเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดานะ เขาเรียกว่าคนฟังความข้างเดียว ไอ้หนูเน่ามันมาเล่าเรื่องของลุงพลให้มึงฟัง แล้วมึงก็เชื่อเขา เชื่อจนชีวิตมึงตกต่ำทุกวันนี้ กูก็งงนะ มึงไปเชื่อมันได้ยังไงวะ อ๋อ มึงบอกว่าทำไมมึงถึงย้ายข้าง โคตรเสียใจเลย คนที่เป็น เอฟ ซี ของแกทุกๆคนนะไอ้ปากดำ ฉันไม่เคยให้ค่าตำรวจต๊อกต่อย คนอย่างแกเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม มันเสียความรู้สึก พูดออกมาได้ยังไง ที่ย้ายข้าง เพราะนัด เพราะว่าไอ้หนูเน่าเล่าเรื่องบางอย่างให้ฟัง ขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้ แสดงว่ามันเอาความชั่วของลุงพลมาเล่าให้ฟังเหรอ มาใส่ร้ายป้ายสีลุงพลเหรอ มึงถึงได้เชื่อเขาอะ แสดงว่านี่แหละ สันดานที่แท้จริงของมึงใช่ไหมปากดำ จริงๆถามว่ากูด่าไหม กูไม่อยากด่าหรอกนะ แต่กูเสียความรู้สึก มีการบอกว่าที่ย้ายข้าง เพราะมีอะไรบางอย่าง ที่ไอ้หนูเน่าเอามาเล่าให้ฟัง ก็เลยมีการเปลี่ยนใจจากข้างลุงพลเป็นข้างไอ้หนูเน่าแม่นบอ จริงๆคนอย่างพวกมึงไปอยู่ด้วยกันก็ดีแล้ว เพราะว่าพวกมึงมันสันดานเดียวกันไง สันดานที่ฟังความข้างเดียว สันดานที่ใส่ร้ายป้ายสีลุงพลป้าแตน สมควรที่พวกมึงจะออกไปจากชีวิตลุงพลป้าแตนแล้ว ถูก และจริงๆแล้วเนี่ยมึงไม่สมควร มึงไม่สมควร เป็นตำรวจว่ะ นายปากดำ อยากจะย้ายข้างก็ย้ายไป นะ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งพูดหรอกว่า มีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ต้องย้ายข้าง โอ้โห ไม่ต้องพูดมากเลย แค่กูเดากูก็รู้แหละ พวกมึงมันใส่ร้ายป้ายสีกันไง งงงง จริงๆเนี่ย การที่เป็นตำรวจเนี่ย มันน่าจะมีจิตวิญญาณในความ อ่า เขาเรียกว่าในความถูกต้องบ้างนะเว้ย จิตวิญญาณในความถูกต้องบ้าง อย่าเชื่อฝั่งเดียว อย่าเชื่อฝ่ายเดียว แสดงว่ามันแย่มากนะคนประเภทนี้ ถูกไหม?